เด็กออทิสติกที่นอนไม่เป็นเวลาไม่ยอมนอนกลางคืน เรารักษากันยังไงครับ เด็กๆออทิสติกนั้นเนี่ยมีพลังงานเยอะตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มากเกินไปอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งว่าวันเวลาที่น้องๆตื่นเนี่ยไม่อยากจะหลับนอนกันเลย วิธีหนึ่งที่จะต้องทำให้น้องๆเนี่ยได้รับการพักผ่อนครับ การพักผ่อนสมองนี่เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง การนอนที่เพียงพอนะจะทำให้สมองเนี่ยได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วิธีหนึ่งง่ายๆครับ การใช้ยา การใช้ยามาช่วยทำให้น้องเนี่ยได้หลับนอนได้ดีขึ้น หลายๆคน วิตกกังวลครับว่าโอ้โหอาจจะทำให้น้องเนี่ยติดการใช้ยาไปตลอด ต้องชี้แจงอย่างนี้ครับว่า ยาที่เป็น antipsychotic หรือยาที่เป็นกลุ่มของโรคทางจิตเวชในผู้ใหญ่นั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ย มีการพิสูจน์ทราบว่าสามารถใช้ในเด็กได้ ยาตัวนั้นชื่อริสเพอริโดนครับ ลูกๆที่คุณพ่อคุณแม่พาไปหาหมอพัฒนาการเด็กเนี่ยมักจะได้ยากลุ่มนี้ในการช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น หรือไม่ก็ช่วยในการลดอารมณ์ ความรุนแรงของน้องๆในตอนกลางวันเขาเรียกว่ายาที่ไปช่วยปรับอารมณ์ ในปริมาณที่รับประทานนั้นเนี่ยนับเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ซีซีกันเลยนะครับ เริ่มจากน้อยๆก่อน แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม อยู่ที่จุดประสงค์ครับ เช่นเราต้องการแค่เรื่องนอน กินแค่ก่อนนอนครับ เราต้องการเรื่องที่ไปคุมไปลดหรือไปปรับอารมณ์ กินตอนเช้า รวมด้วยก็ได้ครับ แต่ต้องปรับขนาด ขนาดที่มากเกินไปยาตัวนี้มีผลข้างเคียงประการเดียว ที่ชัดเจนก็คือเรื่องที่ง่วงครับ ง่วงซึมจนกลายเป็นว่าอ้าว ไม่มีสมาธิในการที่จะเรียนรู้ในการพัฒนา อันนี้ไม่ดีครับ ต้องขนาดพอดี ต้องปรับจนพอดี ก็จะสามารถใช้ได้ แต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นห่วงเรื่องของการใช้ยาทางทางจิตเวชที่ถึงแม้ว่ามีการพิสูจน์ทราบ แล้วก็รับรองกันในทางฝั่ง เอฟ ดี เอ อเมริกาแล้วก็ตามเนี่ยไม่อยากให้น้องได้ใช้ยากลุ่มนี้ ยาอีกตัวหนึ่งที่เราไม่ถือและไม่นับเป็นยาเลย จริงๆแล้วมันเป็นฮอร์โมนที่เกิดจากการสร้างในต่อมพิทูตารีในร่างกายของเราเองในสมองเราเองนะครับ ก็คือเมลาโทนินครับ หาเมลาโทนินไซรัปมารับประทานได้ เริ่มต้นจากน้อยๆก่อนเช่นเดียวกันครับ แต่การรับประทานเมลาโทนินนั้นต้องเข้าใจนะครับ ไม่ว่าน้องจะไปหลับไปนอนกี่โมงกี่ยามก็ตาม เราตั้งนาฬิกาได้เลยครับ ให้น้องเนี่ยทานเมลาโทนินเนี่ยตามเวลานั้นเลย ไม่ว่าวันนี้จะนอนกี่โมง เช่นเราอยากจะให้น้องเนี่ยเข้านอนสามทุ่มประมาณสองทุ่มเราก็ให้ทานแล้วครับเมลาโทนิน เพื่อให้ระดับของเมลาโทนินนั้นที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยขึ้นสู่ระดับสูงสุดในเวลาเดียวกันทุกวัน นั่นคือมันสามารถไปสร้างนาฬิกาชีวิตนะที่อาจจะเป็นการบกพร่องในเรื่องของเมลาโทนิน เพราะว่ามีงานวิจัยหลายงานวิจัยครับพิสูจน์ทราบว่า เด็กออทิสติกนั้นมีการบกพร่องของสารเมลาโทนิน หรือฮอร์โมนเมลาโทนินตัวนี้ในสมองครับ การเติมเข้าไปก็ต้องเติมให้ถูกจังหวะ ให้มันสามารถไปเพิ่มปริมาณสูงๆในช่วงที่ต้องการให้เกิดการหลับนอน ตามที่นาฬิกาชีวิตของคนเราเนี่ยเป็นอยู่ นะครับ